กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กับผม NokAng Fighters และเราจะมาเล่นเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel ที่รับผลโหวตเป็นอันดับหนึ่งของเรานั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มเล่นกันใหม่ ตั้งแต่แรกให้ท่านผู้ชมเห็นเลยเนาะหรือไม่ก็แบบเล่นไปพร้อมกันเลยมาสำหรับคลิปนี้ก็ไปเริ่มกันเลยโอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยเด้อฝากไปเลย
NokAng Fighters
ซึ่งแน่นอนว่าพอเราเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยมันก็จะสอนแบบ tutorial ให้เราเราอ่านเราก็กดไปแต่เนื่องจากผมจะให้ทุกคนไปดูกันเองฉะนั้น time skip อ่าห้าเรียบร้อยผมทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วต่อไปเลือก starter deck อ่าผมชอบบูไอนี่จิ้มเข้าไปปุ้งเลือก yes อ่าแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองหาแน่นอนใส่ NokAng Fighters อ้าวนกอ่าง เอฟ ที ทำไปแค่นี้อ่าไปเลยเอาโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ลงเสร็จทันที รอดต่อไปไปกันเลย อ่าพอเราเข้ามาในเกมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมให้อันดับแรกเนี่ยคือระดับผมที่ผมเล่นใช่ไหมผมจะกดไปที่รูปธงกดอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ธงอ่ากดไปที่ธงแล้วก็กดรับของทั้งหมดมาครับผมแล้วก็จะได้เพชรมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแบบถ้ารวมกับเพชรพันที่เรามีอะเนาะแล้วเราก็จะไปสุ่มกาชากันเลย อู้เดี๋ยวบนผมจะเห็นอะไรด้วยนี่อ่าสุ่มฟรีสุ่มฟรีอ่ามาสุ่มฟรีกันเลยทุกคนกดหนึ่งแพ็คเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะอันนี้ภาษาอะไรอ่ะผมไม่เคยเจอเลยเนี่ยขอดูแป๊บนึงอือฮึอือฮึอือฮึอ๋อมันไม่ค่อยมีของที่เราใช้แน่นอนนะทั้งกดเลย อุ้ยเกลือแฮ่โอ้ยอันนี้เท่อะสกายไทเกอร์ผมเลือกอะไรที่จะเล่นไม่ได้เลยทุกคนสงสัยต้องรอเลื่อนไปเผื่อเจอแพ็คสุ่มฟรีเอ้ยอะไรอะ เฮ้ยไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์อุ้ยไหนดูดิโอ้ตัวนี้โอ้ โห เท่ระเบิดต้องเล่นแล้วไหมโอ้ นี่แหละผมเจอแล้วทุกคนผมเจอแล้วทุกคนผมจะเล่น deck นี้แหละสุ่มเลยอืมเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลงลงลงเราได้การ์ดยูอาทุกคนเราได้การ์ดยูอาโอ้ my god เฮ้ยโอ้สองใบเลย เฮ้ยเฮ้ยสามใบ ยูอาสามใบทุกคนเอออู้ไออันนั้นอันของเราป่ะไออันนั้นอ่ะสีม่วงอ่ะเฮ้ยน่าจะมีอันนี้เราได้ใช้เนาะโอเคถ้างั้นเราก็ไปสุ่มบล็อกอาร์เจ็ดร้อยห้าสิบครับเป็น special เนาะก็คือก็เหมือนเท่ากับเราสุ่มสิบสองบล็อกไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามันจะได้ของหน้ากล่องโอเคไปไอเกลือ นี่ เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วเหรอ โอ้ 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 ขอของใช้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  ส้ม เอ้ย อ้าวใครวะเนี่ยเฮ้ยอู้เกลือเกลือเกลือ โอ้โอ้เกลืออยู่ดีเราไม่ใช้โอ้อะไรอ่ะเฮ้ยปั๊บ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  โอ้โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเออป่ะต่อไปไปสุ่มบล็อกอุระกันนะครับผมนี่ แอสปอซัมไปดิเออนี่อ่าไปสุ่มกันเลยฮะก็เกลือตามระเบียบเกลือเกลือโอ้ยูอาเกลือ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 แล้วก็อย่าลืมกด solo player ฮะอ่าแล้วก็ไปที่ restart duel ไอ้ duel restart นะครับผมเพื่อที่เราจะได้ skip แต่ว่าพวกเราก็จะได้ของนี้อยู่ดีเนาะเออก็แนะนำให้เล่นไปให้หมดเนาะ ตุ้มตามตุ้มตายตรงมา yes โซอ่ะจนครบแล้วต่อไปจะเป็นการจัด deck นะครับผมเราก็เอาของที่เราได้จาก deck เนี้ยก็มันควรจะมี deck list ง่ายๆแบบสำหรับมือใหม่อยู่เนี่ยนี่ยัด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 ถอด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 ยัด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 ใช้ ทำไงก็ได้ให้เรามีของ power สองพันเยอะๆแล้วก็ไปตบ bot กันเลยดีกว่าทุกคน อ่าหมอบจัวแอะไล่แปะโดดไล่บวกเพา ความโดดตี ตีสำหรับช่วงต้นคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนอะไรเยอะเนาะก็คือมันก็เล่นไปตาม step ของมันไว้เดี๋ยวถ้ามีคลิปสอนในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีเนาะเพราะว่าผมเป็นคนสอนคนไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นแต่เน้นเล่นนะเน้นเล่นเน้นเล่นเล่นเล่นเน้น speedrun ตีตีจบอ่าโอเคเราก็จะได้ของมานั่นเองครับผม อ่า อ่ารับของปุ้งหลังจากที่เราเล่น Duel Restart เสร็จแล้วนะครับผมผมก็แนะนำให้เราเนี่ยกดถอยหน้าออกมาอ่าแล้วก็จะมีเนี่ยด้านล่างของ Duel Restart นะฮะกดไปเลย Duel Training นะฮะในนี้เนี่ยมันจะมีพวก อ่าเนี่ยฮะให้เราต่อสู้แล้วก็ด้านบนอ่ะเราจะได้เพชรเยอะมากมันเป็นบทสอนแบบการ synchro Xyz การอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็อ่ะเราก็จะได้ของพวกนี้นะฮะอ่าเนี่ยอย่างเช่น Thunderstorm เนี่ยหรือว่าอะไรเจคีทำลาย monster ทุกใบในสนามหรือว่านี่ชุบชีวิต Monster Reborn มีแต่ของใช้เออจะเป็นไอเชฟนี่ไป ถ้าเราพร้อมกันแล้วก็ไป skip กันเลยอ่านี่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 อ่าทุกคนไปเล่นกันเองนะผมไป spoil เฮ้แต่ว่าเราจะได้ด่านละหกร้อยเพชรเลยนะไอ้ด้านบนที่มันเป็นรูปหมวกกันทุกคนอ่านี่พอเราเล่นเสร็จนะฮะทั้งหมดนี่โอ้โห ของรับสิบแปดอย่างครับผมไปรับแบบรับทั้งหมดอ๋อโอ้โอ้เวลารับทีเดียวอย่างนี้มันฟินจริงๆได้มา สามพันเก้าร้อย เพชรรวมเป็น หกพันห้าร้อย มาสุ่มบล็อกเดิมกันเลย อ่าสิบโลไป อู้ อ่ารอบแรกได้อะไรเนี่ยดูดิ อุ้ยอ่ะตัวอะไรวะน่ะ โอ้ โอ้อุ้ยเฮ้โอ้ไออ่า ทำไมได้ช้าจังเลย อ้าวเกลืออยู่ดีโอ้เอาเอ้ยอะไร โอ้ อะโอ้อ้าวเกลือเฮ้ยโอ้ก็ถือว่าเกลือ เกลือมากเกลือเป็นเกลือเป็นก้อนเลยอ่ะต่อไป ตุ้ม อ่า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 ทำไมเป็นเกลืออย่างงี้เออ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 ขอขอเล่น speed เพื่อความรวดเร็วเพราะมันเกลือมากทุกคน ตุ้มอ่าเฮ้ย อันนี้จะได้ลุงปะเนี่ย อ๋อ อ่าทองอ่ะแค่ทอง อ้าวเฮ้ยลุงเฉยเลย อุ้ยเอาไม่ได้ใช้อ่ะโอ้ โอ้เนี่ยเราได้ทุกคนเราได้แล้วทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใช้เราได้แล้วทุกคนในไดโนมอร์ฟีนครับผมผมจำชื่อมันไม่ได้แต่ไอ้มอร์ฟีนหรือเปล่าผมอ่านผิด อาจารย์เดี๋ยวซูมต่อโอ้ผมมีกินไดโนเสาร์น่าใช้อ่ะเออเอออ้าวเฮ้ยอะไรวะนึกว่าโอ้โอ้โอ้ อุ้ย ลุงโอ้จะได้อะไรเร็ว เร็ว เอ้า อ่า มันขอได้เสาอีกสายเองอะโอ้เหมือนกันเลยได้เสาอีกสายพระเจ้าซุ่มโต โอ้ลุงลุงสี่อันทุกคนไปเลยลุงสี่อันอ่าอืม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 อ้าวเกลือโอ้ เดวราซุ่มรุงซุ่มรุง ดอก อ่า อ่า อ้าวตัวอะไรวะน่ะ โอ้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยคุณหลอกดาว อุ้ยอุ้ยลุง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  เอ้ย เอ้ย อ้าว yes งูงูได้แล้วครับโอ้ยได้ตัวใหญ่แล้วแต่ดูที่ว่าลุงรอบนี้จะได้ทุกคนค่อยสเลสเลติดคอไปดูสิผมจะได้อะไร อืมอุ้ยอ้าวไหนยูอาโอ้อุ้ยเฮ้ยทำไมผมรู้สึกผมชอบตัวนี้เฮ้ย ไหนตัวอะไรโมเย่อุ้ยซอโซบอกว่าเด็กเนี้ยมันเก่งมากไว้ดูในอนาคตไหนซูมต่ออืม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 อุ้ยผมเห็นหนังสือเขียนเลยนี่มันเยอะแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เดี๋ยวค่อยไปดูกันโอเคไหนซูมอืมยูอา รอบสุดท้ายก็คือ เออ เออเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วว่าแต่ เหลือไม่กี่รอบแล้วทุกคนไปเกลืออุ้ยมันเท่อยู่นะแต่เกลืออุ้ยเกลือโอ้ อุ้ยเราดิรุงลุงลุงลุงเฮ้ย อะไรอะ Lady Labyrinth of the Sea โอ้ ลุงผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าเล่นต้องเล่นในอนาคตต้องมีเด็กนี้เพราะชอบดีไซน์มากต้องเล่นแน่ๆไปทุกคน ไปซุ่มกันต่อโอ้โอ้ไอ อี ไอ โอ้ อาโอ้ไดโนเสาร์ด้วย โอ้หุยโหรอบนี้ เอส อาร์ เยอะมากทุกคนไปซุ่มซุ่มไอ้เสียงซุ่มให้เสียงหายไปเลย เอา โอ้อะไรวะเนี่ยไม่ได้ใช้แน่ๆผมรู้แล้วผมไม่ได้โอ้ skip แม่งเลยเฮ้ย เฮ้ย ผมได้มาแล้วทุกคนได้มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้แต่เพชรหมดแล้วไปจัด deck เอาอะไรไงอุ้ยเดี๋ยวรับเพชรหน่อยอืม โอ้สุ่มได้อีกรอบหนึ่งทุกคนสิบรอบได้อีกรอบหนึ่งไปไปส่งมาเลย อืม ไหนดูซิเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาโอ้เอ้ย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เฮ้ย หาย เอ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนขึ้นก่อน ไหนดูใหม่ แล้วให้ดู เลื่อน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 โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอ่าสุ่มเลยครับทุกคนสิบแพ็คเออ skip ไปเลยดีกว่าเพราะว่าสภาพเนี้ย เดี๋ยวคลิปมันจะอึ้งโอ้ โอ้ โอ้เราได้ตัวใช้ไปอีกตัวทุกคนตัวนี้เอ้ยไอเนี่ยอะไรน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ยน่าใส่เลยกันเนี่ยมันน่ารักแค่นั้นแหละเหตุผลมันมีแค่นั้นอ่ะ อ่าไปจัด deck กันเลยทุกคน ไปถอยหลังไปถอยหลังไปกดไปที่ deck แล้วก็ไปจัด deck create new อ่าแล้วก็จะยัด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 มีอะไรยัดเข้าไปอืม แล้วก็ลบขายทิ้งให้หมดอ่า อันนี้ผมจะใส่ของพวกดูโบนะเพราะว่ามันดูน่ารักดีเดี๋ยวเรื่อง deck อะไรนี่ค่อยว่าอธิบายกันอีกทีอันนี้เป็นคลิปแรกๆเนาะมันก็จะแบบว่าเหมือนมีอะไรใส่ให้หมดชอบอะไรทำอย่างนั้นแหละฮะผมนี่จัดมั่วเลยขอขอแค่แบบเป็นไดโนเสาร์ผมยัดโยนเข้ากองหมดเห็นไหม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 ยัดไปหมดยัดไปให้หมดอืมอืมอืมไอ้นี่อะไรไม่ใส่มันไม่เท่ อ่า เราก็ลองพวกหาหาดูครับพวกพวก ยู อาร์ เนี่ยในในเราก็ได้ใช้แบบพวกถ้าเดิมพวกสายฟ้าไลเกคีหรือว่าพวกมอนเตอร์รีบอลให้มันเสกเพื่อนมันก็ใช้ได้อุระก็ได้ใช้ที่เราสุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนอ่าก็สุ่มๆไปอ่าอันนี้มาจากแพ็คอ๋ออ่าอ่าถอดออกถอดออกถอดถอดยัดยัดถอดครับครับสุ่มอู้ได้สุ่มฟรีหนึ่งโลทุกคนสุ่ม โอ้เกลือเอาอะไรวะน่ะอ่าโอเคใส่อีกกองอีกใบหนึ่งอ่าเดี๋ยวถอดเอ็กต้าออกก่อนอ่านี่ครับเลยทุกคนใส่อ่าเพราะไอ้ใบเมื่อกี้เนี่ยเป็นของใช้ที่สำคัญมากๆของสายไดโนไอ้ที่เราจะเล่นนั่นแหละผมจำไม่ค่อยได้อ่ะนั่นก็ไปเคลียร์ครับอ่า solo mode ที่เหลืออีกสามด่านก็ ไปจะได้ดูดีไหมได้ดูก็ได้มั้งทุกคนไปไปเล่นกันเลยอืมเลือกได้มา let's go เอาเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนั่นเอง จุ้งอ่า โอ้มืออะไรวะแล้วเด็กดีมาเล่นไงเนี่ยอ่ะผมไม่รู้มาอ่านมานานละไอ้ไอ้เวนเนี่ย ไอ้มอนนี่ทำไม่ได้ ทำลายมังกรได้ทำลายไดโนเสาร์บนมือเราสองใบหรือว่าบนสนามสองใบเพื่อมันลงมาแล้วก็ทิ้งไดโนเสาร์ไอ้นี่อะไรอ่ะทางนั้นไล่เวก่อนฮะไม่รู้ทำอะไรได้บอกว่าเอาไดโนเสาร์อู้อ่าเอาซีโนเมเทโอรัสใช่ไหมอ่ะขึ้นมือแล้วก็ทำลายไดโนเสาร์มือเราหนึ่งใบ ทำลาย อ่าอันนี้กัน จากนั้น skill ของไอ้นี่น่าจะเกิดอ่าบอกว่าเห็นเพื่อนตายฮะโดนแล้วมาจากมือแบบพิเศษ เท่ากับการคอบักกล้ามไดโนเสาร์แบบธรรมดาแล้วกดเออเฮ้ยเกือบแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะมันไม่ได้ใช้ใช้อ่ะนั่นก็อันนี้บอกว่าทำลายเพื่อนหนึ่งใบเพื่อทำลายการ์ดในสนามหนึ่งใบงั้นก็ไม่ฮะจบเธอเลย เราแข่ง จัว แล้วก็จะอะไรอ่ะอุ้ยไอ้ฝ่ายล่าอะไรอ่ะ อุ้ยมอเตอร์ดีบอลนะ คอมอเตอร์จะ drop โซลงมาแบบพิเศษโอ้ยตัวใหญ่มากถ้าผมขอใช้ skill ของ ดีไหมเอาไม่เอาไม่เอามันตีมาใช้เลย skill ของพี่ใหญ่เราทำลายไดโนเสาร์บนสนามเราสองใบฮะเพื่อโดดมาแบบพิเศษโอ้ ตูม อ่ะเอฟเฟกต์ทำงานเอาไดโนเสาร์จากกองการเราลงสุสานเอาอะไรลงดีผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไดโนเสาร์เอาอะไรลง งั้นเอาพวกตัวใหญ่ลงแล้วกันเนาะอ่ะเนี่ยเอาลงไปมันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรแบบผมเห็นเขาว่า quick effect you can only use อ่ะงั้นผมเอาลงไปเลยอ่าอีกฝ่ายครับประกาศเป็นเฟสสองแล้วหมอบก้าลงมาครับแล้วจบเถิดเอาเถิดเราจั่วอ่าขอใช้เลยสุดโหสุดเท่ สายฟ้าฟาด ยืด ตู้มาเอามังกรผมคืนมาเอฟเฟกต์ของตัวนะเห็นโดนทำลายโดนลงมาคว่ำ อุ้ย อ่างั้น attack เลยฮะตีใส่อืม เป็นไรทำอะไรได้อะเมื่อโดนทำลายจากการโจมตี special summon monster เผ่า special เอ้ยเผ่า spellcaster ลงมาจากกองอาชามาเถอะจบ turn อ่า turn คู่แข่ง draw จัวง่ายมาอะไรอะ เรื่องมอนเราหนึ่งไปโอ้ โอ้เอาแล้วไม่ตีอะเออช่างเถอะเข้าเถอะเรา draw มาสงสัยไอ้ไฟอ่อนให้เรานะฮะเออดีดีไปดีไป ไอ้ที่ normal summon มันต้องกินเพื่อนหนึ่งตัวเอาตีแค่โอ้ยไอ้นี่อีกแล้วไหนเอฟเฟกมันทำอะไรได้อะโดดความลงมาโอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อผมจะเจออะไรขนาดนี้อ่ายตายแล้วตายคู่แข่งอะโดดลงมาฮะ อุ้ยกอบอีกแล้วอ่าทีมมันจะตีแล้วขอจะ skill ใน drop zone นะทำไม่ได้อะอุ้ยใจเลือดเราพันหนึ่งโอ้ special summon ลงมาได้ผมขอลงมาในภาพตั้งป้องกันตายแอะ อุ้ยไอเวบนมือให้เห็นเพื่อนตายน่าจะโดดลงมาได้เหมือนกันทั้งนั้นโดดมาป้องกันไว้อ่าตีอ่ะไม่เป็นไรนะจ้าเด็กๆมันจะต้องผมมีความรู้สึกว่าเราจะต้องเล่นอย่างเงี้ยอีกประมาณห้าเซนเลยอุ้ยอะไรอ่ะ มันเอาไม่รู้ผมใส่มาแล้วแต่ผมไล่มาเลยแล้วกัน special summon ไฟจะ drop zone ปะ โอ้อุ้ย หลังจากนั้นอะไรเฮ้ยเราสามารถ synchro synchro นะก็คือเราต้องมีการ์ดที่มีสัญลักษณ์ tuner ก็คือสีเขียวอยู่ข้างๆการ์ดเพื่อที่จะรวมร่าง อ่า battle ตีเข้าแล้วอุ้ยอุ้ยตีเข้าแล้วโว้ยตีเข้าแล้วโว้ยเย้ อ่าตาคู่แข่งก็จะทำไงฮะหมอบการ์ดนะโอ้หนีเราแล้วหนีเราแล้วทำไมมันรู้สึกว่ามันโหดๆวะบอทมันรู้สึกมันจะกันเราเยอะจังเลยละไอ้ไอ้ทำอะไรได้อะ อ่าไม่รู้ผมอยากกดใช้อ่ะผมกดใช้เลยแล้วกันนี่ โอ้ยอ๋อน้องบอล summon มันเหรอโอเคอ้าวแต่ต้องกินเพื่อนหนึ่งตัว ผมไม่ใช้แล้วได้ไหมอ่ะ ไม่ใช้แล้วไม่ได้อ่ะผมกดใช้ไปแล้วอ่ะเออตายแล้วไม่คุ้มเลยอ้าวกินก็กินเอาโดนมาแล้วโดนมาแล้ว skill ทำอะไรได้อ่ะ นี่กด yes อ๋อธนาคารประสานได้หนึ่งใบงั้นทำลายของคู่แข่งไปเลยตุ่มที่บอกอยู่เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี่ต้องโลโอเค attack ตีอืมสวยงามมากทุกคนจบ turn อ่าเอาเลยมาจะทำอะไรอ่ะ มอบผ่านเอา นี่ก็เข้าทางดิอ่ะงั้นจัว โอ้ผมมีแนวทางงั้นมันจะอีกนานงั้นผมเริ่มจะเร่ง speed แล้วครับทุกคนอ่าหยิบขึ้น ถ้าเห็นคลิปนี้เป็นการเร่ง speed ก็ไม่ต้องตกใจไปเพราะยังไง เราต้องรีบอยู่แล้วเพราะไอ้บอทตัวนี้มันทำให้เราเสียเวลามากมันตั้งแต่กันเนี่ยนี่คนจริงเขาไม่กันกันเว้ยอ่าไม่ไม่ลงไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว เออไอ้นี่อีกแล้วเออ โอ้ใส่คนละตัวคนละตัวโอเคผมคิดไปเองเปิดสารทำอะไรได้อะอ๋อหยิบกระดักเหรอโอเคไม่สนฮะตี โอ้ yes จบ turn ตาได้ลงเลยมาก็ไม่ไหวแล้วเรามีมอนสองตัวไอ้อะไรอ่ะอุ้ย มันแย่แล้วมันหยิบไปนั่นขึ้นมือทุกคนมันหยิบกอบเทคขึ้นมาลงมาแล้วกดเอฟเฟกต์โอ้ไม่ยาอ้าวใช้เอฟเฟกต์ใน drop zone นะปุ้งจ่ายเลือดลงมานะครับตั้งป้องกัน แอะ อ่าเข้าดูของเราฮะ เอาจัวกาชโอ้อ่ะงั้นหมอบไปเลยโซเรมจันเมนฮะขอ stand ตัวขวาอาเล็ก speed เลยอืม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 ไม่ต้องตกใจอะไร speed ตัวนี้มันไม่ได้มีผลอะไรกับการสอบมากเท่าไหร่มันแค่มันช้าครับ <laughs> มันช้ามากผมก็เลยเร่ง speed เพื่อให้มันเร็วนั่นเองไปฟิวชั่นสามตัวปุ้งอ่า ตายซะ ตายซะตายซะ อ่า บอทตัวนี้มันอย่างหินเลยทุกคน โอ้โหแพ้ขึ้นเลยบอทหินมากหินจนภูแพ้ขึ้นเลยโอ้โหไปตาต่อไปฮะจัว อุ้ยเราเหลือได้ของใช้ทุกคนเป็นกับดักไดโนโมเฟียน อ่ะโมโมโมเฟียอะไรสักอย่างอะผมอ่านไม่ทันอ่ะใช้ skill ฮะทำไรเราสองจากมือสองใบเออเพื่อ special summon แล้วเอฟเฟกของอ่าน้องไดโนเสาร์ตัวจิ๋วแล้วก็เอฟเฟกของไดโนเสาร์ตัวเอฟผมขอเอาเพื่อนลง drop zone ก่อนเพราะมันเป็น chain สอง chain สองเกิดก่อนอ่า เอาเป็นตัวนี้อ่ะเอาก้าวลงไปและเอฟเฟกของตัวแรกฮะทำการ special summon ไดโนจากกองการ์ดลงมาเอ้ยลงตัวนี้ฮะเอฟเฟกของไดโนมอร์เฟียนตัวนี้ อ่าขอแปะเวเซตครับ Factory อ่าแล้วก็ผ่าน turn เข้า turn ของเราจัว อุ้ยโอ้ หมอกายกับดักหมอกายกับดัก แล้ว Monster Reborn เพื่อจะชุบไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้มา ย่า ตูมอ่าเดี๋ยวเรา special มาไม่เอาดีกว่าผม battle เลยอ่ะตีพันห้าโอ้อุ้ยเก่งกันพันไปหนึ่งสองพันตีแล้วสามพันห้าครับโอ้ยอะไรอะเอฟเฟกอะไรอะอ๋อเอาเพื่อนขึ้นมือโอเคโอเคโอเคสามพันห้าตี อืมแล้วก็เป็นอันจบ turn เอฟเฟกของกับดักนะฮะมันสามารถใช้ในระหว่าง main phase ของคู่แข่งนั่นเองก็คือเราสามารถจ่ายครึ่งเลือดเนี่ยเพื่อทำการฟิวชั่นได้โอเคอีกฝ่ายใช้ monster ครับใช้ Solemn Judgment หักเลือดผมครึ่งหนึ่งเพื่อยกเลิกการใช้งานการไปเลยและทำลายทิ้งย่อ อ่าทีนี้เอฟเฟกครับของ Dino Fin Factory จ่ายเลือดครึ่งหนึ่งออกมาเลยครับตัวนี้ที่เราเล็งมานานผมไม่รู้มันทำอะไรแต่มันเท่ฉะนั้นผม fusion summon ตมอ่าพลังสี่พันอย่าอ้าว ให้เลยไม่แคนช่างมาเถอะเอาเฮ้ยมันขึ้นกดเอฟเฟกกดเลยทำอะไรได้ banish อ่ะฮะ อู้แล้วสั่งใช้งานเวทกับดักไปนั้นได้อีกรอบทุกคนฟิวชั่นออกมาเลยไดโนเสาร์ อ้าว ตูมเย้ อ่าฮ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 ่าผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจวิธีเล่นในนี้ด้วยการเล่นมั่วๆเล่นมั่วจนเข้าถึงแก่นนะทุกคนไปตีเลยไดโนเสาร์ตีแล้วก็อีกตัวนี้ จบปิดฉากยา เหนื่อย ไปต่อไปตอนสุดท้ายแล้วไปจัวเอานี่ไงทุกคน เราจะชนะก็เพราะว่าเรามีขอแค่มีไอ้กับดักนี่ใบเดียวทุกคนเราก็จะเป็นฝ่ายชนะในทันทีอ่ะบอกแล้วจบเธอเลย อ่าเตาแข่งครับดอครับผม main phase ลงมากดเลยครับไดโนมอร์เฟียนแฟกทอรี่จ่ายครึ่งเลือด อ่าโดดตัวผู้หญิงมาฟิวชั่นสองตัวเป็นวัตถุดิบออกมาไดโนมอร์เฟียนโอ้เคนริจิน่าอะไรสักอย่างผมอ่านชื่อไม่ออกโลด อ้าวโอ้พลังมีแค่ศูนย์ skill เขาทำงานจ่ายเลยคือหนึ่งห้าแล้วก็ banish กับดักเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ของมันอ่าฟิวชั่นเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งอ่าเอาเพื่อนเป็นวัตถุดิบครับโดดลงมาแบบพิเศษโอ้ ใจอ่ะไอ้ฝ่าย battle นะตีใส่มอนคว่ำเอฟเฟกต์ครับของไดโนเสาร์ใส่เลยครึ่งหนึ่งเพื่อลดพลังของคู่แข่งอ่าไม่ได้ช่วยเลยเลยเอฟเฟกต์ครับจากมือเห็นเพื่อนเราทำลายโดดลงมาแบบตั้งโจมตีเลยไม่น่ามีอะไรกันเราได้แล้วครับผมอ่าเธอของฉัน เราอ่า โจได้ผมลงเลยมันทำอะไรได้อ่ะอ่ากดเอฟเฟกต์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็แล้วกันเนาะอืมจ่ายเลือดครึ่งหนึ่งบวกพลัง อืมไดโนมอร์เฟนเอฟเฟกต์ ตัวนี้บอกว่าอู้ส่งกับดักหนึ่งใบลง drop zone แล้วก็ยิงเรื่องแข่งห้าร้อยโอ้ แล้วก็ combo กับตัวเนี้ยใช้เอฟเฟกต์ banish กับดักจาก drop zone แล้วเราก็จะได้ใช้เอฟเฟกต์โอ้ สมองโตทุกคนสมองโตเอาจากกองการสองใบเป็นค้อนครับผมเพื่อในการ special summon ลงมาตี แอดทำไมมีอ้าวอ้าวต้องเรียกประกันเหรอเนี่ยเอาจบเลย battle นะตี ไม่พอ ตีโอ้ดูงี้เออตัวตีเดี๋ยวจะได้จบแบบเท่ๆแล้วเอามาช่างมาเถอะถ้าตี yes จบกันสักที การเล่น solo mode ของด่านนี้อ่า รับของกันเลยทุกคน อ่า ของก็จะเป็นตัวตุ๊กตุน ตัวอะไรวะนะเออช่างมาเถอะแต่รับมาเลยรับมารับมารับมาอ่า พอเราได้จบแล้วเนี่ยเราก็จะได้เพชรมาอีกเท่าไหร่ไหนดูซิไปรับกัน นับหมดเลยอู้เมื่อกี้ผมเห็นได้อยู่เอาโอ้ได้ไปเจ็ดร้อยครับทุกคนเท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถจะสุ่มสิบโลได้อีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดคลิปของเรานั่นเองครับผมอ่าหายหายไหนวะ อ่าจะละ อ่าสุ่มไปเลยสิบโล โอ้ ทำไมดูเกลือจังเลยทั้งนั้นต้อง skip ละ เฮ้ยนี่แถวบ้านหรือเกลือเนี่ยผมได้ก่อนจะทำการครบแล้วทุกคนโอ้ยน่ารักดีนะแต่ว่าไม่น่าได้ใช้อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค เฮ้ย เพราะว่ามันดีกว่าเราผมคิดไว้เยอะเลยว่ะทุกคนเพราะว่าเราเริ่มมีรูปร่างแล้วสำหรับ ไอ ดี นี้ ซึ่งอ่าถ้าทุกคนอยากให้เป็นยังไงต่อในอนาคตก็สามารถบอกได้เนาะแบบว่าอยากให้พี่เล่นแบบไต่แรงอย่างเดียวหรืออยากให้เล่นกับคนดูได้บ้างก็อันนี้ค่อยมาอธิบายกันอีกทีแล้วผมจะหาวิธีทำให้ได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็หลักๆก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วก็เป็นช่วงคุยกันช่วงอ่าท้ายคลิปแล้วกันเนาะสำหรับพวกอ่าบัดดี้ไฟหรือว่าคลิปแวนการ์ดอะไรพวกเนี้ยผม NokAng Fighters ยังจะคงทำอยู่นะฮะแต่ว่า อาจจะน้อยลงนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงหาเงินแล้วก็งบงบไม่มีผมกำลังพยายามสื่อสารยืมหน่อยเพื่อนยืมได้หน่อยนะครับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรให้ผมพูดละบ๊ายบาย <laughs>